สวัสดีครับอาจารย์ต้นนะครับวันนี้มาแบบหัวยุ่งๆหน่อยวันนี้เรามารีวิว เนี่ยครับ Torres รุ่น Presto CE นะครับก็คือเป็นคลาสสิกไฟฟ้านะครับอัปเกรดจากรุ่น Presto C มานะครับก็คือไม้ top เป็น Solid Select Cedar แล้วก็ <coughs> ข้างกับหลังเป็น Indian Rosewood นะครับคอเป็นมี Ebony Reinforced ครับใช้ไม้ Ebony ดามแล้วก็ ทั้งคอเป็น Mahogany นะครับแล้วมีเหล็กดามคอข้างในด้วยนะครับแข็งแรงแน่นอนนะครับ ที่พิเศษเลยมี arm rest นะครับ <coughs> เจ้าเดียวนะที่จะมี arm rest นะครับยี่ห้อเดียวที่มี arm rest พร้อม cut scoop นะครับ cut scoop คืออะไรก็คือ การทำ cut away ให้ไม่เสียพื้นที่ body นะครับทำให้ย่านเสียงทุกอย่างอยู่ครบเสียงกีตาร์ไม่เบาลงนะครับ รุ่นนี้พิเศษมากๆ overall เลยสำหรับการเล่นดนตรีทุกแนวนะครับ ประมาณนี้คราวนี้ผมได้ทำคลิปที่เกี่ยวกับเรื่องตีคอร์ดไว้แล้วนะครับก็แล้วแต่ pick ว่าอยากได้เสียง หนาเสียงบางนะครับ EQ มีความพิเศษมากนะครับให้เราดูครับ <coughs> EQ ก็มี 4 band EQ นะครับหมายความว่า ก็มีทุ้มกลางแหลมอะไรที่สามารถปรับได้ละเอียดมี volume มี tuner แล้วก็ที่สำคัญตรงนี้ฮะเวลาเราจะโซโล่เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูนะครับเวลาเราจะโซโล่เนี่ยเราสามารถกด boost ได้นะครับมี boost ขึ้นมาให้ตอนนี้ผมปิดเสียงไว้เดี๋ยวลองฟังเสียงเปล่าๆก่อนครับเสียงเปล่าๆแบบนี้นะฮะ ประมาณนี้นะครับอันนี้กดใช้ tuner ยังไงกดปุ่มแรกครับ ก็จะขึ้นหน้าจอมาเห็นไหมครับเราก็จูน ก็จะมีไฟถ้าเป็นสีเขียวแปลว่าตรงแล้วอย่างนี้นะฮะ ปกติ tuner ที่ตรงๆจะเป็น tuner แบบหนีบนะเพราะมันรับความสั่นจากกีตาร์โดยตรงนะครับ จะมียี่ห้อหนึ่ง ขึ้นต้นด้วยตัว C นะ มาจากเกาหลี tuner มีปัญหามากทุกคนนักดนตรีทุกคนจะรู้นะครับ มันจะมีปัญหาคือจูนตรงแล้วมันไม่ตรงอันนี้ ลองฟังเสียงคอร์ดนะครับ อันนี้ใช้ pick 0.71 นะเสียงก็จะใสหน่อยนะครับอันนี้ไม่ได้เปิดไฟฟ้านะครับเราลองฟังอีกอันหนึ่งครับ 0.73 ครับ เห็นไหม pick มีผลกับการเล่นคอร์ดมากไม่ใช่ว่าเป็นเหมือนคลาสสิกไฟฟ้าแล้วจะเล่นคลาสสิกอย่างเดียวก็คือเราเล่นได้ทุกแนวเล่นคอร์ดก็ได้แล้วแต่เราใช้ pick นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะปรับ EQ band ให้ดูนะครับว่าจะปรับยังไงarmrest มีประโยชน์อย่างไรนะครับก็คือเวลาเราพักถ้าเรามันไม่มี armrest เนี่ยมันจะเป็นเหลี่ยมใช่ไหมแบบนี้ เวลาเราวางแขนนานๆสมมติทุกคนวางแขนกดทับอย่างเงี้ยมันก็จะเจ็บมือแล้วก็เล่นได้ไม่นานครับข้อมือเราจะ คือเอ็นเราอยู่ตรงนี้ จะกดทับพอกดปุ๊บ เห็นไหมครับ นิ้วเรามันจะเกร็งตึงขึ้นมาตรงนี้ก็ช่วยลดแรงได้เยอะมากคือไม่รู้สึกบาดเลยนะครับแล้วก็ส่วนตรงนี้เราก็สามารถเล่นได้สบายๆโดยที่เสียง body กีตาร์เรายังอยู่คราวนี้ผมจะเปิด volume ไปสัก แค่9นาฬิกานะเพราะว่าตอนนี้มันประมาณ เที่ยงคืน40แล้วนะครับเสียบแอมป์อะคูสติกห่วยๆเลย custom นะครับEQ band ปรับไว้ตรงนี้ผมจะถ้าใครจะเล่นเก่านะผมจะแนะนำให้ลด boost ลงก่อนนะครับ ผมจะปรับ EQ มันนะอันนี้ฟังเบสนะครับ ลองฟังดูผมปรับเป็นเล่น fingerstyle นุ่มๆนะฮะ นะครับถ้าเราอยากให้มันนุ่มขึ้นนะครับเราก็ดันด้านเบสขึ้น เบสต่ำมากๆกับเบสกลางๆขึ้นนะครับลด boost ลงนะครับ boost คือตัวนี้ ลด boost ลง ลองฟังอันนี้ เห็นไหมเบสไม่บวมเลยนะเวลาเราเล่นเห็นไหมครับ ปกติกีตาร์คลาสสิกไฟฟ้าเบสบวมเกือบทุกตัวนะครับไอเสียงอีทอัพเนี่ยคือสายยังใหม่อยู่ก็จะมีเสียงแบบนั้นบ้างนะครับ boost ลองดู boost นะทำงานยังไงเดี๋ยวผมดีดสายหนึ่งนะครับ อันนี้ boost อยู่ประมาณเลเวล2ปรับไปเลเวล5มันจะดังขึ้นมานะแล้วมันก็จะแหลมขึ้นมาลอง boost ขึ้นไปสุดเลยนะเบอร์10เสียงมันจะพุ่งขึ้นเห็นไหมครับ สมมติเราเล่นโซโล่อะ นะครับ แต่ผมก็ไม่ได้โซโล่มาก เพราะว่าผมเล่น คลาสสิกใช่ไหม ผมก็จะลด boost ลงนะครับ ประมาณนี้นะครับ EQ อ่ะทุกคนลองดู EQ อันนี้จากซ้ายไปขวานะเห็นไหมครับ EQ มันจะปรับไว้แบบนี้นะครับ เวลาจูนก็ tuner ก็กดตรงนี้ ก็มีสีฟ้าเวลาเรากด tuner เนี่ย เสียงยังมีอยู่นะ อย่าลืมลด volume นะครับ เราสามารถ สมมุติว่ายี่ห้ออื่นเนี่ย เวลาที่เรา กดเปิด tuner เนี่ย มันจะตัดเสียงใช่ไหมครับ แต่อันเนี้ยคือยังมีเสียงนะ ดังนั้นต้องลด volume ด้วย คือบางทีลืมปิด tuner แล้ว เสียงไม่มาใช่ไหมสำหรับยี่ห้ออื่น แต่เนี้ยก็คือเปิดแล้วยังมีเสียงนะ ดังนั้นอย่าลืมลด volume นะครับ ประมาณนี้ สำหรับ Presto CE เดี๋ยวผมจะเล่นให้ฟังยาวๆนะ ก็เป็นมันมีทั้งหมด 4 รุ่น Presto CE ที่เป็น ไม้ข้างกับหลังเป็น Indian Rosewood นะครับ แบบนี้แล้วก็ CE ที่ไม้ข้างกับหลังเป็นมาดากัสการ์นะ สวยมากๆเลยนะครับ เสียงก็จะใสขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ก็ overall เหมือนกัน แล้วก็ไม้หน้าเป็น SE นะครับ เป็น Spruce นะครับ สีเหลืองนะครับ ตัวนั้นก็จะ เสียงก็จะแตกต่างกับ CE นะครับ แต่ถ้าชอบนุ่มๆนะครับ ชอบนุ่มๆ แล้วก็เสียงแบบดังทันใจเนี่ย Spruce ก็ Cedar ก็จะดีนะครับ หมายความว่าเล่นปุ๊บนี่คุณทันใจเลย แต่ Spruce เวลาเล่นเสียงอะคูสติกต้อง รอสักระยะหนึ่งสัก 2-3 อาทิตย์เล่นไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ายิ่งตีคอร์ดเนี่ยยิ่งมาเสียงยิ่งออกไว เพราะว่าไม้มันได้รับการสั่นนะครับ กีตาร์แกะกล่องใหม่ๆเสียงอาจจะเบานิดนึงนะครับ แต่ว่าพอเล่นไปนานๆเสียงก็จะออกมากขึ้น แล้วก็เสียงก็จะดังมากขึ้นนะครับเราลองดูนะครับ มีทั้งหมด 4 รุ่นนะ มี CE ก็คือ Cedar ที่เป็นข้างกับหลังเป็น Indian แล้วก็ Cedar เหมือนกันไม้ top Cedar ข้างกับหลังเป็น มาดากัสการ์นะครับ แล้วก็ไม้หน้าเป็น Spruce นะครับ จะสีเหลือง นะครับ แล้วก็ข้างกับหลังก็จะเหมือนกัน มี Indian Rosewood กับ Madagascar Rosewood นะครับ ทุกอย่างใช้งานดี แล้วก็เราลองดูตรงนี้ผมลด volume ก่อนนะ การเสียบรูแจ็คเห็นไหมครับ เสียบได้ทั้งแบบ mono แล้วก็ XLR นะครับ สะดวกมาก เวลาไปเล่นร้านไม่ต้องมีแอมป์นะ เสียบ XLR ต่อกับ PA เล่นได้เลยนะครับ ใส่ถ่านก็เป็นถ่านสี่เหลี่ยมนะครับ ใช้ได้นานนะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ